ถ้าเราจะหาทางเนี่ย ถ้าว่าทำอย่างไรเนี่ยนะฮะไอการเมืองของเราเนี่ยมันจะออกมาเป็นการเมืองแบบทันสมัย
อืม
ได้มากขึ้น ผมมองอยู่หลายหลายหลายประเด็นเหมือนกันนะวันนี้เลยเล่าให้คุณธานีฟังว่า
ครับ
ผมดูแล้วเนี่ยนะฮะ วิธีหนึ่งเนี่ยก็คือว่าต้องให้มีการ ออกเสียงเนี่ย ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบออนไลน์เนี่ยมากขึ้น
อืม อืม
ซึ่งสามารถทำได้นะเพราะสมัยนี้มันมี
ยืนยันตัวตน ID
การใช้บล็อกเชน
อืม
การใช้บล็อกเชนอะไรเนี่ยได้ทำแบบนี้ผมเชื่อนะว่ามันจะทำให้ไอ้คนที่มันซื้อเสียงเนี่ยมันจะตรวจไม่ได้
อาตรวจไม่ได้
มันจะตรวจไม่ได้นะว่าอันเนี้ยนะฮะซื้อแล้วมัน
ใครก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
รับไปแล้วเนี่ยมันโหวตจริงหรือเปล่าขณะนี้มันมีการตรวจได้ฮะ สมมติว่าอย่างนี้ถ้าคุณจะโห
ที่หน่วย
วตให้คนของผมนะคุณจะต้องโหวตไอ้เบอร์นี้ซึ่งหมอนี่ไม่เคยหาเสียงที่ไหนเลยนะคือคุณต้องโหวตคู่นะไอ้สสเขตต้องเบอร์นี้แล้วคุณก็โหวตสส ปาร์ตี้ลิสต์คนนี้แล้วเป็นพรรค no name แต่ผมเอาไว้เป็นตัวเขาเรียกตัวนับคะแนนแล้วผมจะจ่ายคุณเนี่ยก็คือตามจำนวนไอ้
นับคะแนน
no name เนี่ยที่มันได้คะแนนนะเพราะฉะนั้นคุณเอาไปครึ่งหนึ่งก่อนนะแล้วถ้าพรรคไอ้
No name เออเข้าใจ
no name นี่มาได้เท่าไหร่ผมแถมให้คุณอีกอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตโหวตผมเชื่อว่าไอ้ตรงนี้จะทำยากอันนั้นอันที่หนึ่งแนวที่หนึ่ง
อืม
แนวที่สองเนี่ยผมเคยฟังนะฮะถามคนที่เขาบอกว่าทำไมเขาถึง เรียกว่ายังศรัทธาไอ้พวกบ้านใหญ่อะไรกันอยู่เนี่ย มันมาจากไอ้นี่ฮะมันมาจากเขาบอกถึงเวลาเดือดร้อนเนี่ยนะไปขอความช่วยเหลือได้ก็มีคนเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยนะฮะแม่เขาหรือยายเขาไม่รู้ว่าเกิดป่วยขึ้นมาเนี่ยแล้วจะรอรถจากโรงพยาบาล เข้ามาอะไรนี่พอไปคุยติดต่อไปที่ไอ้บ้านใหญ่ส่งปิกอัพมา <laughs> ก็ไม่ใช่อะไรมากมายแต่ปิกอัพมาทันทีนะฮะแล้วก็เอาตัวไปดูแล เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีการกระจายอำนาจนะ ลงไปเนี่ยในระดับท้องถิ่นเนี่ยให้เครื่องไม้เครื่องมือในท้องถิ่นเนี่ยในการที่เขาจะดูแลคนในชุมชนเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะฮะผมว่าเนี่ยมันก็จะลด ไอ้ความจำเป็นที่เราจะต้องไปอาศัยนอกระบบอ่ะมันก็คือมาอาศัยในระบบเนี่ยเองเนี่ยผมถึงระหว่างที่อยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ยถึงได้ออกไอเดียว่าเราจะต้องทำเงินผันประชารัฐ เอาเงินลงไปเนี่ยนะฮะ ให้กับแต่ละหมู่บ้านเนี่ยนะผมออกมาเนี่ยสามขนาดคือ SML หมู่บ้านละ1 ล้าน2 ล้าน3 ล้านเนี่ยนะแล้วบอกเลยให้ต่อเนื่องกัน3 ปีด้วย แต่ว่าคุณเอาไปเนี่ยนะฮะเอาไป ทำการบริหารจัดการเนี่ยไม่ใช่เอาไปทำน้ำพริกละลายแม่น้ำไม่ใช่เอาไปกินอุปโภคบริโภคนะเอาไปแล้วเนี่ยไปสร้างเครื่องมือในการต่อยอดหารายได้ หรือเครื่องมือในการที่จะดูแลเนี่ยฮะคนในชุมชนเนี่ยให้มัน เรียกว่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเนี่ยนะฮะ ต้นทุนในการดำรงชีวิตให้มันต่ำลงอย่างเงี้ยถ้าออกมาเนี่ยนะฮะสองด้านเนี่ยนะการโหวตก็เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น แล้วบทบาทของบ้านใหญ่ก็มี เรียกว่าการทำงานในระบบเนี่ยเข้ามาแข่งเพราะมีการกระจายอำนาจเนี่ยลงไปเนี่ยนะฮะผมว่าต่อไปเนี่ย คนเขาก็จะเริ่มมอง นโยบายนะฮะแล้วก็ข้อเสนอของแต่ละพรรคเนี่ยนะมากกว่าที่จะไปเน้นในเรื่องของการรับเงิน
ครับก็คือต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมไทย ให้ระบบอุปถัมภ์มันน้อยลง คืออย่าไปพึ่งพาอุปถัมภ์มากเกินไป แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันสังคมมันก็ยังอยู่ในระบบโบราณอยู่ มันก็เลยไม่พัฒนาเสียทีก็เป็นรากเหง้าของมันแล้วครับ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วเราเปลี่ยนแปลงระบบโครงสร้างสังคมได้ เราก็จะพัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง ตอนนี้เราติดกับดักตรงนี้อยู่